อันนี้คืออยู่หน้าร้านพี่หอยแล้วคือแบบได้กลิ่นแบบว่า
กินทะเลกินทะเลแล้วกินปลาหมึก
กลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
กินเปรี้ยวย่างออกมาแล้วกรอบนิดๆจะอร่อยมาก
พี่คะเอากี่ไม้คะ
อ้าว
เอากี่ไม้คะ
เราไม่ได้อยากขายเยอะเพราะว่าเพราะว่ามัน
กลัวรวยอันนี้คือ รวมมิตรปลาหมึก แล้วก็แดกก่อนแดกก่อนเจ้าของช่องด้วย เจ้าของร้าน
ความใฝ่ฝันเลยมีร้านปลาหมึกเป็นของตัวเอง
นี่คือความฝันพี่ละใหญ่ที่สุดแล้ว
อืมเป็นผู้ชายขับรถออกไปวนยังไม่ทันออกปั๊มเลยวนขออย่างนี้อีกชุด
อืม
เพราะเขาทำหกในรถอร่อยมากขอบคุณมาก
อร่อยพี่ที่เขาขอบคุณกูไม่ได้แบบขอบคุณที่กูมาถ่ายแต่เขาขอบคุณที่ว่าเรามาแล้วเขาก็ได้กินด้วย
จริง
มันคืออะไรรู้ไหม
อะไร
อันทะปลาหมึก
ใช้อีกคำหนึ่งดีกว่า
ทำไม
กระโปก
กระโปกปลาหมึก สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
หอยแดกหมึก
หมอยแดกหมึก หอยแดก
คุณ คุณไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันจะมีร้านชื่อแบบนี้
หอย หอยแดกหมึก
หอยแต่ผมเป็นคนชอบกินปลาหมึกแล้วผมแบบตั้งความหวังความตั้งใจไว้ว่าผมอยากเปิดร้านขายปลาหมึกไว้
ครับ อยากขาย
จริงๆไว้กินเองอ่ะ
กินเองเหรอพี่
ใช่
อ๋อถึง
ไม่ต้องขายกันแล้ว
ถึงว่าไม่มีลูกค้าเลย
ไม่มีลูกค้าผมเลือกให้อยู่ในปั๊มปตทที่ใกล้โฮมโปร
อ่าเพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าเออจริงๆแล้วคือในเนี้ยเขาจะเป็นเป็นเป็นปั๊มที่ยังไม่มีเซเว่น แล้วมันจะเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารเต็มเลยเนี่ยมีลูกชิ้นมีข้าวมันไก่มีเย็นตาโฟมีอะไรอย่างเงี้ยผมกะให้มันเป็นแบบบรรยากาศแบบคาเฟ่ปลาหมึกแน่
อ๋อ คาเฟ่ปลาหมึก
คาเฟ่ปลาหมึกที่
อันนี้คืออยู่หน้าร้านพี่หอยแล้วคือแบบได้กลิ่นแบบว่า
กินทะเลกินทะเลแล้วกินปลาหมึก
กลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
กินเปรี้ยวนั่นคือกลิ่นตัวผมฮะ
อ๋อกลิ่นอ๋อกลิ่น
หรือไม่ก็ของคุณ นะ
ผมเพิ่งอาบน้ำออกมา
อ๋อเหรอ
อ่าอันนี้คือแบบว่ากลิ่นแบบว่า
อืม
ข้าวปลาหมึก
ปลาหมึกครับ
สดๆเลยเพิ่งวางกันเมื่อกี้เลย
สดๆฮะ ใช่เพราะว่า
เมื่อกี้ผมเดินผ่านตอนแรกคือยังไม่มี
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเดี๋ยวเราเราจะวางไม่ได้เยอะเพราะว่าจะได้มีความสดที่อยู่ในในในฟรีซเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สดมากนะพี่
สดมากครับ
เอาเอาแม่งเลยไหม
เอาอย่าเฮ้ย
ฮะเอาแม่งเลยไหม
คุณกินอย่างนี้เลยยังยังเฮ้ย
อันนี้อันนี้พี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยพี่
อะไรนะจริงๆแล้วมีนี่ปลาหมึกอาเจนนี
มี ปลาหมึกอาเจน่
ปลาหมึกสาย ปลาหมึกกระดองไข่ที่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้หาค่อนข้างหายากแล้วนี่คือผมอยากแนะนำมากนี่นี่
อ่า อ่า
นี่นี่คือผมตั้งชื่อเองนะว่ามันเป็นไข่ปลาหมึกเยลลี่
อันนี้คือ อันนี้คือไข่เหรอพี่
ไข่ไข่ปลาหมึกแต่ทำเหมือนเยลลี่เวลาย่างออกมาแล้วกรอบนิดๆจะอร่อยมาก
พี่คะเอากี่ไม้คะ
อ๋อ
อ้าว
เอากี่ไม้คะสวัสดีค่ะลูกค้า
โอ้ย ไป
แต่งตัวเหมือนไปขายโดนัทเลย
อีหนูเว้ย
นี่ไงคะ
ร้านโดนัทอยู่ข้างหน้า
เอา
เออ
มึงมาผิดร้านเปล่าผิด
ผิดร้านเหรอคะ
ร้านโดนัทอยู่
ร้าน
ขอโทษค่ะ
ข้างหน้า เออโอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาชิมเลยยะหรอ
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะพี่อันนั้น
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไข่ปลาหมึกแบบแบบแบบ size mini หน่อยนี่
อันนี้เปิดปิดกี่โมงผมถามพี่ก่อนเลย
แล้วแต่
จำแล้วแต่ด้วยเหรอ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
แล้วก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็ก็ก็จริงๆแล้วถ้าหมดหมดมันก็หมดเลยเพราะส่วนใหญ่บางทีแบบมามามี
อ๋อ
LINE MAN ด้วยมีอะไรด้วย
อ๋อมีสั่ง LINE MAN ก็ได้
ใช่
เปิดสิบเอ็ดโมง
อ่า
บางทีสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ปิดแล้วนะ
บางทีสิบ สิบเอ็ดโมงสิบห้าก็ปิด
อ๋อเพราะว่าของเอามาน้อย
นี่ไม่มีอะไรหรอกคนมานั่งยืนมุงดูแบบมีเด็กๆแฟนคลับ
เนี่ย เอามาอุดหนุน
เออ อุ้ยมาอุดหนุนด้วย
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นหน้ามาหรือเปล่า
ไม่น่ามาไม่น่ามา
อันนี้พี่เคยกินไหม เคยกินไหม
เคยกิน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยสิคะ
อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงๆฮะ
ถ้าพี่หอยไม่อยู่ตรงเนี้ยพี่ ถ้าพี่หอยไม่อยู่อ่ะ
ก็อร่อยอ่ะ
อร่อย
คือจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ยคนที่ทำเนี่ยก็คือมีผมใช่ไหม
ครับ
แล้วก็นี่พี่สาวนี่พี่สาวแท้ๆด้วย
อ๋อ
อืมแล้วแล้วก็มีหลานที่ทำเรียนเชฟมาแล้วทำน้ำจิ้ม
เอาไข่ อ๋อที่ทำน้ำจิ้ม
มามามาดิ นี่แหละตัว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 ตึง
นะคนนี้เลยอ่ะมามาตรงนี้ตรงนี้
มานี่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 อ่า นี่โอ้โหกลัวไม่หล่อกลัวไม่หล่อด้วยถอดด้วย
อ่า อันนี้คือคนที่คิดสูตรน้ำจิ้มเลย
ใช่หลานผมเองหลานผมเองอร่อยแซ่บไหม
อ่า คิดยังไงอ่ะมาอยู่กับพี่หอย
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมดูในช่องของพี่เสกเขาบอกว่ามีแบบโรงแรมดังๆมาแบบซื้อตัวไปให้แบบไปทำงานที่ไหนนะมาลดีฟเหรอ
อ่า
ที่ไหนนะ
พัทพัทยา
พัทยา
อ่า
ทำไมถึงเลือกอยู่กับพี่หอย
เอ่อ
คือมันดูมีอนาคตกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
มันอยู่ใกล้ๆมันบอกจริงๆแล้วไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่แต่มาทำเพราะโดนบังคับอะไรอย่างนี้
อ๋อเขาบอก
อยากให้ทำ
น้ำจิ้มนี่คือเป็นสูตรของเราที่แบบว่าแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนกินในเหงื่อเหงื่อแตกเลย
อ่า จริงเหรอ
อ่า
ใช่
แล้วผมเป็นพวกเป็นประเภทที่ไม่ค่อยกินเผ็ดซะด้วย
เดี๋ยวเราได้ลอง
ไอ้สูตรนี้นะจริงๆแล้วผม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 ดีใจนะเพราะว่าเขาพอเขาทำมาเขาบอกว่าพี่แล้วหอยไอเนี่ย
อ่า
มันไว้สำหรับจิ้มปลาหมึกจริง
จิ้มปลาหมึกอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มปลาหมึก
เอาเหรอมันไม่ใช่ซีฟู้ด
ใช่ไม่ใช่ซีฟู้ด
คือถ้าไปจิ้มกับกุ้งก็จะไม่แซ่บเท่ากับจิ้มปลาหมึก
ใช่ กุ้งก็คงอีกแบบอีกแบบหนึ่งอันนี้เอาไว้จิ้มปลาหมึกโดยเฉพาะ
เฮ้ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงแอคเลยแอคแอคแอคเลยแอคดูมีความรู้ดูมีความรู้ดูมีความรู้เรียนเขาแบบเขาถือว่าเขาเรียนมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
งั้นวันนี้ อันนี้เราเรียนที่ไหนมานะเรียน
เรียนอยู่ที่ดุสิตธานี
ดุสิตอ๋ออุ้ยที่นั่นเขาผลิตเชฟชื่อดังเยอะแยะเลยนะวันนี้ที่มาคืออยากจะมาชิม
ได้
เอาที่แบบว่าตัว top top ของร้าน
เอาตัวท็อปมาเลยนะ
เบอร์ตองเลยพี่
เบอร์ตองนะ
เบอร์ตองเลย
เฮ้ย
เอาแบบว่าถ้ามาแล้วต้องสั่ง อันนี้คือตัวละ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบด้วย
อันนี้คือใหญ่คือเราเราไม่ได้อยากขายเยอะเพราะว่าเพราะว่ามัน
กลัวรวย
กลัวรวยฮะจริง
แต่ที่พี่แต่ที่พี่ขายห้าร้อยนี่พี่ก็รวยนะ
จริงๆรับมาก็ประมาณสามสิบห้าบาทแค่นั้นเอง
อ่า
นะฮะ
อันนี้คือขายห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบฮะ
โอ้โหกำไรโอ้โห
มัน กำไรเยอะฮะกำไรเยอะกำไรกำไรเยอะมากเลย
กำไรเยอะ ถ้าสมมุติว่าอย่างตัวเนี้ยจะมีไม่เยอะแต่ถ้าสมมุติว่าคนดูคลิปแล้วเฮ้ยอยากจะมากินตัวอย่างนี้
เออ สั่งสั่งหน่อย
สั่งจองอย่างนี้ได้ไหม
สั่งสั่งจองได้สั่งจองได้สั่งจองคือเราจะมามาไม่เยอะไม่อยากให้มันมาค้างไว้
สั่งจองได้ อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะมันอยากค้างไว้นะฮะผมแนะนำนะเอาแบบร้อยแปดสิบนะ ร้อยแปดสิบนะแล้วกินหลายๆอย่างดีกว่า
อุ๊ยแต่มันต่างกันเยอะอยู่นะ
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
แบบทั้งเมื่อกี้แบบเห็นทั้งตาทั้งหนวด
โอ้ย กินแม่งใส่ต้องใส่สองชามแน่ๆเลย
รอดูตอนย่างว่ามันจะแบบว่าหน้าตาน่ากินขนาดไหน หิวแล้ว อันนี้คือ รวมมิตรปลาหมึก แล้วก็แดกก่อนแดกก่อนเจ้าของช่องด้วย เจ้าของร้าน อันนี้เป็นไข่ปลาหมึก
ถ้าคุณไม่พอใจคุณจิ้มอันนี้ได้ ดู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 นี่นี่นี่ น้ำจิ้มนี่
อืม
เฮ้ยนี่
ไอตัวน้ำจิ้มมันหอมแบบพวกกลิ่นพวกกระเทียมพริกอะไรอย่างงี้มาก
คือจริงๆแล้วเนี่ยพริกผมทำเกษตรใช่ไหม พริกผมปลูก ผมปลูกเอง
เดี๋ยว จริงเหรอจริงมั้ยเนี่ย
จริงๆ พริกขี้หนูแล้วก็พริกอ่าพริกจินดาแดงแล้วก็ผักชีแล้วก็มะนาวอยากให้กินไอ้นี่เยลลี่เยลลี่
นี่ตัวนี้ เยลลี่
เยลลี่เยลลี่เอ้ย โอ้โห
นี่ดูตื่นเต้นกว่ากูอีกนะเนี่ย texture มันต่างนะ
texture ฮะ
ไอตัวไข่ธรรมดา มันจะมีความแบบว่า ความมันหนึบๆใช่ไหมแต่ตัวเจลลี่มันจะมีเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นแบบ
อืม
ถ้าพูดว่าไงอ่ะมันจะมันกว่ามันจะเป็นเหมือนวุ้นๆแข็งๆแล้วมันจะมีแบบ texture แบบ
หากินยากอันนี้เอง
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ทำพิเศษมาให้
หากินยาก
อันนี้เป็นชิ้นเลยหยดหยดจริงๆอ่ะ อยากให้ลอง
พี่หอยเป็นคนชอบกินปลาหมึกมากๆเลยเนาะ
คือความใฝ่ฝันเลยมีร้านปลาหมึกเป็นของตัวเอง
นี่คือความฝันพี่ละใหญ่ที่สุดแล้ว
อืม อืม
คือมีร้าน
ไอ้พอขายห้าร้อยห้าสิบปั๊บกูปิดร้านเลย
ปิดร้านเลยน้ำจิ้มอร่อยนะ
อืม
อันเนี้ยเป็นปลาหมึกที่สด ถ้าเวลาสดอ่ะมันจะกรอบแล้วเวลามันเคี้ยวมันจะขาดมันจะไม่เหนียว
อืม
ถ้ามันแบบไม่สดอ่ะเวลาเคี้ยวอ่ะมันจะแบบเหนียวเหนียวเคี้ยวแบบไม่ขาดแต่เนี้ยมันแบบว่า
ใช่
นุ่ม กรอบเคี้ยวขาดแสดงว่าสด
ปลาหมึกสายปลาหมึกสาย
ไอตัวที่มันหมึกที่มันแบบว่ามีพิษป่ะตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่มีพิษ
กัน
ขนาดกินบ่อยอะเนี่ย
ก็ง่ายๆก็เรียกว่าเปิดร้านไว้แดกเองนั่นแหละ
<laughs> หอยแดกหมึกไงฮะ
หอยแดกหมึกแต่ตัวเนี้ยเฮ้ยอยากให้ลองจริงนะตัวเนี้ยเห็นไหม
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวเนี้ยมันมีความแบบว่ามันมีความมันกว่าตัวไข่ธรรมดามันหนึบแล้วมันก็มีความเหมือนแบบนุ่มๆอ่ะมันเหมือนอารมณ์เหมือนยังไงวะ อธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ว่าดี
ก่อนไหมทีมานี่ดิ
ผมว่าไอ้ตัวน้ำจิ้มอ่ะมันมีความ
นี่ นี่นี่ฟัง
ความแซ่บความเผ็ด แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนไม่กินเผ็ดอย่างผมเนี้ย
อืม
คือไม่ต้องตักพริกแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีแบบพวกน้ำจิ้มพวกน้ำที่มันราดมาอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องตักพริก อ่าอ่าใช่คุณกินเป็น
มันก็ มันก็แบบโอเคแต่ถ้าแบบคนอยากกินแบบว่าเผ็ดยิ่งขึ้นแซ่บยิ่งขึ้นก็ ปาดพริกเลย มันไม่ธรรมดา
ถ้าใครแบบ สะใจเราก็มีน้ำจิ้มเนี่ย ทุบพริกเข้าไปอีกหน่อย
อย่างนี้ขายแยกไหมพี่
ตอนนี้ยังไม่ขายไม่ขายแยก เราอยากให้เราก็ให้
จริงเหรอ
<laughs> ถ้าคนทอดมาสมมติว่าที่ผมทอดแบบแบบเดี๋ยวเราก็ให้เรายังไม่ขาย
แต่ปกติคือพี่ราดมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ราดมาอย่างนี้อยู่แล้วชุ่มๆอยู่แล้ว
แล้วมึงยังจะเอาอีกเหรอ
<laughs> บางคนอย่างผมไง
จริงเหรอพี่
นี่
อันนี้คือเขาราดมาแบบว่าไม่ห่วงกับน้ำจิ้มเลยนะ
ไม่ไม่หวงไม่หวงเพราะว่า
อ๋อใช่เดี๋ยวเพราะพี่กำไรเยอะจากปลาหมึกอยู่แล้ว
ภูมิใจแอค ก่อนนะขอบคุณมาก
หน่อยพี่
ถ้าใครมาไม่ถูกก็กด location เลย หอยแดกหมึกขึ้นกูก็แมปเดินมาก่อนถึงเดินมาก่อนถึงโฮมโปรพระรามเก้า
ก่อนถึงเดือนนาย อ๋อที่เขาขอบคุณกูไม่ได้แบบขอบคุณที่กูมาถ่ายแต่เขาขอบคุณที่ว่าเรามาแล้วเขาก็ได้กินด้วย
จริง
คือเขาไม่ได้แบบดีใจที่เรามาถ่ายให้เขาโปรโมทให้เขาอะไรอย่างงี้ไม่นะ
เฮ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากผมติดตามคุณใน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 เฟซคุณคุณเป็นนักกล้าม อยู่ๆมันขึ้นเองหรือคุณเล่นเนี่ย
กินปลาหมึกไงพี่ กินปลาหมึกนี่ได้กล้ามนะพี่
อืม
ปลาหมึกหนึ่งร้อยกรัมมีโปรตีนสิบหกกรัมนะ
อืม
บวกคอเลสเตอรอลอีกสองร้อยมิลลิปลาหมึกแคลมันน้อยหนึ่งร้อยกรัมมันแคลประมาณสักเก้าสิบแคลอรี่ก็คนที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับพวกคอเลสเตอรอลสามารถทานได้
อืม เท่าไหร่ แซ่บแซ่บ อืม
หมึกสาย
อืม โอ้เอาตรงนะคนทำคนทำร้านแล้วเห็นคนกินแบบนี้นะแม่งโคตรดีใจเลยแล้วแบบคือจริงๆอ่ะ เมื่อวานพี่สาวโทรบอกว่ามีคนมาซื้อเว้ยบอกว่าซื้อประมาณนึงก็ซื้อเสร็จแล้วปั๊บเป็นผู้ชายขับรถออกไปวนยังไม่ทันออกปั๊มเลยวนขออย่างนี้อีกชุด
อืม
เพราะเขาทำหกในรถ
หนอ ทำผงในรถก็ทั้งหมดกลับมาซื้อใหม่
ใช่ใช่เขาเอาอีก เฮ้ยคุณกิน
กี่โมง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 
กี่โมง
ก็เป็นอย่างเงี้ยผมชินแล้วล่ะ
กี่โมงนะ จะถ่ายเสร็จกี่โมง
ผมไม่ฟังลองกินนี้ด้วยฟังฟังลองชิมนี้หน่อย
ให้มี
อะไรครับ
ลองนี่
คุณกินไปเลยเดี๋ยวผมต้องกินในช่องของผมอีกครับ
แล้ว แล้วแล้ว เอาเร็วคำนึง
คุณเยอะ
คำนึงเอาเร็ว
เฮ้ยกินเผ็ดได้ป่ะ อย่าเพิ่งอร่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวของคุณต้องมีอีก
มันคืออะไรรู้ไหม
อะไร
อันทะปลาหมึก
หืม
ใช้อีกคำหนึ่งดีกว่า
ทำไม
กระโปง
กระโปงปลาหมึก
ไข่นี่แหละ
ของโปรดเลย
มากินกันได้เปิดตั้งแต่
สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มฮะ
สิบเอ็ดโมง ถึงแหมเหี้ยจริงพูดก่อนกูด้วยถึงทุ่มหนึ่งแต่อาจจะหมดก่อน
ถ้าหมดก่อน
ก็หมด
ก็หมดอ่ะก็ก็มันต่อไป
ก็มาวันวันต่อไป แล้วอย่างไอตัวห้าร้อยเดี๋ยวรอเขาย่างก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีหนึ่งก็ตัวนั้นอ่ะเป็นไซส์พิเศษต้องสั่งจอง
อืม อืมสั่งจอง
เพราะว่าเอามาไม่เยอะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หอยอยากให้เหมือนแบบลองเหมือนแบบ
อืม เนี่ย
หลายๆอย่างมากกว่าถ้าไอตัวนั้นอ่ะมันตัวใหญ่มากมันกินแบบคนหนึ่งมันอาจจะแบบจุก
อืม กินเดียวจะได้กินอย่างเดียว
อันนี้คือหมึกตัวละ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ซึ่งกินแล้วตัวเดียวอยู่
อยู่อาจริงๆเยอะมากเลยอ่ะ
แต่ หลายๆคนอยากจะกินหลายไม้ อยากหลายชนิดก็เอาไม้กลางแล้วกันเฮ้ยคนนี้
กินได้หลายคนอ่ะแค่เห็นก็แบบน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
คน เอาดิขนลุกนะดูดูดูตรงนี้นะ มันแน่นไปหมดเลยนะ เนี่ย ตรงนี้แน่นมาหมดเลยนะ
แน่นเต็มถ้วยเลย
เต็มถ้วยเลยนะ อันนี้อันนี้ถือถ้ากินเผ็ดไม่ได้ก็เขี่ยพริกออก
ขอชิมหน่อย
อร่อย
อันนั้น อันนั้นผักชี
ผักชี
ผักชีวินฟาร์มอะ
โอ้
พี่หอยการเกษตร
เป็นไง
หืมรสชาติเหมือนปลาหมึกเลย
เนื้อ เนื้อ โอ้ยนี่ ก็มันคือปลาหมึก โอ้ย มันไม่ใช่ปลาเก๋าปลาหมึก
แต่ตัวเนี้ย
ปลาหมึกสด
texture แตกต่างกับตัวพวกอันนี้เลยนะ
มันจะไหนมันจะหนา
ตัวนี้กรอบกรอบกว่าหนากว่าแล้วมันจะมีความเหนียวกว่า
อืม
อืม อืมอร่อย
ประกอบ
มันกลิ่นทะเลแล้วก็มัน
ใช่รสชาติเหมือนปลาหมึก
อืม ก็มันปลาหมึก
ไม่นี่ก็คือบางทีเรากินร้านอื่นอะไรเงี้ย
อืม
มันกินเข้าไปอ่ะมันไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นความหอมรสชาติของปลาหมึกนะมันจะหายไปตรงนั้นอ่ะแต่อันเนี้ยยังมีอยู่
อื้อหือเดี๋ยวนี้คุณเป็นนักวิจารณ์อาหารแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวนี้ผมมาเวจริงจัง
นั่นแหละ
โอ้โห
ได้ไหม
ใส่พริกด้วย
เออมันจะได้แซ่บๆ
นี่ไงใส่แล้ว
เดี๋ยวไป นอนกินเข้าไป บ้าง เอานะ
อืม
โอ้โห
งอมเห็นเฮียอะไรเนี่ยมึงถ่ายใกล้ขนาดเนี้ย มึงถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้ยมุมกล้องดีมุมกล้องดี
อืมอืม
เฉียบ
อืมอืม ทำอะไรนุ่มเด้ง
แบบนี้กินแล้วรู้ไหมว่ามันต่างกับไอตัวตัวเล็กๆถ้าชอบจริงๆจะชอบเป็นตัวเล็กมากกว่า
เหรอ
ตัวเล็กมันมีความกรอบแต่ว่ามันจะนุ่มแล้วมันเคี้ยวขาดมากกว่า
อ่าอันนี้มันจะหนา
ตัวเนี้ย มันจะหนา วันนี้ที่มาผมชอบตัวไอ้หมึกไข่เจลลี่ที่พี่หอยแนะนำตัวนั้นอร่อย
อันนี้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตัวหมึกสายตัวนี้ตัวนี้อร่อย กับหมึกสายที่ผมชอบนะตัวเนี้ย
มันมีตัวไงเนี่ยมันมีก็นะ ธรรมดาร้านอื่นอาจจะไม่ไม่มีตัว อันนี้มันมีตัวด้วย
อ้าวแล้วปกติมันเป็นไงพี่
มันก็เป็นแค่หนวด
สองตัวนี้ผมว่าดี ว่าน้ำจิ้มเอาเรื่องว่ะ
เผ็ด
ปกติเฮียยงไม่กินเผ็ดนี่
ก็เกิน
เนี่ยหน้าแดงจะจะระเบิดอยู่แล้ว
ดูหน้าเลยแดงเลยเออชิ้นนี้
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆ
ชิ้นนี้เออง่ายชิ้นนี้นี่แบบว่าหนวดเลยนะ
หนวดเลย อู้อู้อู้แอน
ก่อนคุณจะกินน่ะน้ำจิ้มแม่งหยดลงตีนตากล้องหมดแล้วเนี่ย แต่เผ็ด
อ่ามันหมดแล้วเป็นเรียกคาเฟ่โล
แต่แต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ อืม วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเพราะเราเราชิมกันให้หมดแล้วทุกเมนูอะไรอย่างนี้เนาะฝากร้านหอยแดกหมึกด้วย
ได้ ครับ
เปิดเปิดปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงจนถึงสองทุ่ม
หนึ่งทุ่ม ไม่มีอะไรถูกเลย
ผิดทุกอย่างที่ฟังมาเมื่อกี้ มีเพจก็ไปดูที่เพจแล้วกัน
เพจหอยแดกหมึกครับ
อ่าแล้วก็ไอตัวนี้นะผมห้าร้อยห้าสิบบาทต้องสั่งจองนะ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดว่ามาเร็วก็อาจจะได้เดี๋ยว
อันนี้ที่เห็นไม่ใช่กล้ามนะเนี่ย
เป็นไร
เป่าลมเข้าไป
เป่า เอาเอาเอาไม้เจาะปึ๊บ
เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิป ต่อยกับฟังโกะ
เฮีย
ลงประกาศท้าตรงนี้เลย
เออ
ผมท้าคุณต่อยกับผมเนี่ย
จะสู้ฟังได้เหรอ
เออ
ดูตัวก็รู้แหละว่าใครได้เปรียบ
เออ
ใช่ตัวพอกันอยู่แล้ว เรื่องต่อยผู้หญิงขอให้บอก ฝากร้านพี่หอยด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องฟังโกะด้วยนะครับผม
ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะฮะ บ๊ายบาย
โอเค